สวัสดีนะครับ Aun นวะโลหะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มานำเสนอนะครับ ก็ เป็นพระกุนะครับ พระกุเป็นพระร่วงนั่ง เป็นเนื้อดิน วันนี้ก็ ไปได้มาจากพิษณุโลก นี่นะครับนี่ มาดูความเก่านะครับนี่ อันนี้ก็ เป็นกุ เท่าที่ทราบมาเป็นกุสุโขทัยนะครับ เท่าที่ ได้ตรวจสอบมาแล้ว นี่นะครับนี่ มวลสาร นี่ก็จะเป็นรอย ปั๊มนิ้วมือ นี่นะครับ เหมือนจะกระเทาะมาจากกุเลยนะครับ แล้วก็ จะมีคราบปูนติดอยู่ ปูนขาวๆ ยังคงแบบสภาพ เดิมๆเลย ไม่แน่ใจว่าคราบแป้งนี่จะ มา ไปติดกับ องค์พระองค์อื่นหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆอย่างนี้ดีกว่า มันก็จะเป็นน้ำหนักเบานะครับ ไม่หนัก เป็นน้ำหนักเบา เป็นพระร่วงนั่งกุสุโขทัย ถ้าใคร ทราบ ก็ลอง วิเคราะห์หรือว่าใครสนใจนะครับ แบ่งให้บูชานะครับ 1,000 เป็นพระกุ โอเคครับ สวัสดีครับผม